gun free zone นะครับวันนี้ยี่สิบเก้ามกรานะวันนี้ผมก็เอาโซโลกิเก้าหนึ่งสี่มาให้ชมนะครับว่า ทำอะไรยังไงมั่งนะครับ ตัวนี้ก็ผมทำไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็มาแนะนำนะครับ เพราะว่าตอนทำลืมถ่ายคลิปนะครับมันไม่มี มันไม่มีคนจับกล้องครับ แล้วก็มุมกล้องมันลำบากครับ ผมทำงานลำบาก แล้วอีกอย่างตัวนี้มันเป็นสอดยาวคือเวลาเจาะเนี่ยครับมันเจาะลำบากครับสอดแล้วก็ว่าถึงเรื่องสอดยาวกับตัดสอดต่างกันยังไงครับ อันนี้ก็มาให้ทริคนิดนึงนะครับ สอดยาวคือตัวที่โชว์ลำนะครับ พวกโชว์ลำนี่คือเจาะยาวไปเลยนะครับ คือมันจะ เจาะลำบากกว่าพวกตัดสอดนะ เพราะตัดสอดนี่พื้นที่เจาะมันน้อยนะครับ แต่ว่าสอดยาวนี่คือเราสอดยาวไปเลยพวกบาเลต้าพวกเก้าหนึ่งสี่อะไรพวกนี้ครับ มันก็จะตัวที่โชว์ลำอะครับ ง่ายๆอ่ะ ตัวที่โชว์ลำก็คือเราต้อง เราต้องเจาะทั้งอันเลย แล้วก็ลำบากเรื่องเอาเหล็กกั้นออกนะครับ ตัวนี้คือเหล็กกั้นมันจะมีสองตัวนะครับ มีด้านหน้ากับตรงนี้เป็นตัวยาวนะครับ เหล็กกั้นวิธีการเหล็กกั้นออกนะครับของผมจะเจียด้านหน้าออกก่อนนะครับ มันจะมีเหล็กกั้นที่เป็นแง่งเฉยๆครับ เป็นแง่งเหล็ก แล้วก็เจีย เจียผมจะใช้ดอกคาร์ไบนะครับ เจียค่อยๆเจีย เจีย เจีย ให้มันกลมนะครับ พอมันหักแล้วเราก็เจียให้มันกลม แล้วก็ด้านหลังนะครับ ผมก็เจียเหมือนกันครับ แต่ด้านหลังมันจะเป็น ด้านหลังมันจะเป็นเงี้ยงปลานะครับ เอ้ย เงี้ยงดอกธนูนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีเงี้ยงสองมุมไหม แต่ผมมองมันคล้ายๆเหมือนมีสองมุม ผมก็เจียหน้าหลัง เจียให้เงี้ยงมันหายครับ ให้มุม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  ให้มุมอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นมุมอย่างงี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เจีย เจียมุมออก มันจะได้ไม่ติดเวลาเราตอกนะครับ ผมก็เจียหน้าเจียหลัง แล้วก็ ลองเอาปากแบนนะครับ ตอกดู หาเหล็กครับ ตอกดู ถ้าเกิดมันขยับอ่ะ แสดงว่า เงี้ยงมันหายไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอกตอกตอกออก ผมจะเจียทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ อ่ะ พอมันออกนะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้ เป็นดอกเบอร์แปดนะครับ เบอร์แปดถึงเบอร์สิบสองนะครับ แต่ตัวนี้เจาะต้องค่อยๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ตัวนี้เจาะ ผมก็จะเจาะยาวเลยครับ อันนี้ผมเลือกเป็นเจาะทะลุนะครับ แต่ว่าทำจริงๆก็มือใหม่ก็ ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าเจาะทะลุนี่มันต้องมาแต่งทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นผมก็ประมาณนี้ แต่งเรียบร้อยละ บ่าขอเกี่ยวปอก ประมาณนี้ครับ ทางขึ้น อ่ะ พูดถึงว่าเวลาเจาะนะครับ ตัวนี้คือเราเจาะเราค่อยๆไล่นะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าผมเจาะประมาณเบอร์สิบขึ้นไปนะครับ ลำเดิมมันเริ่มออกนะครับ เวลาลำเดิม เวลาลำเดิมมัน มันจะออกนะครับ มันจะหมุนตามดอกสว่านเรา แล้วจังหวะที่เราหมุน เรา เรา เรายังไปฝืนมันนะครับ รู้ จะรู้สึกแล้วว่าดอกสว่านมันจะ ความรู้สึกมันจะไม่เหมือน ไม่เหมือนตอนเราเจาะที่ยัง ดอกสว่านมันกินอันนี้มันจะรู้สึกว่ามันหมุนๆแล้วเราเวลาเราเจาะก็คือระวังเรื่องเรื่องลำเดิมนะครับว่ามันเวลามันหมุนตามนี่คือมันจะล่อ ล่อลำเรานะครับคือมันจะบวมบางคนเจาะแล้วบวมเนี่ยครับเพราะลำเดิมเนี่ยครับมันเกี่ยวมันไปเกี่ยวกับเนื้อเนื้อเหล็กแล้วเพราะว่ามันร้อนร้อนจัดครับมันจะไปเกี่ยวแล้วทำให้ พวกลำที่เราเจาะฐานที่เราเจาะเนี่ยครับมันจะบวมเลย อันนี้ก็ระวังด้วยนะครับแล้วก็อย่าพยายามเวลาเจาะแล้วก็เวลามันร้อนก็พยายามที่จะแบบ เอาน้ำมาให้มันเย็นนะครับหรือรอให้มันเย็นก่อนนะครับค่อยๆเจาะไปครับใจเย็นๆอ่ะผมเจาะเสร็จผมก็ มันก็เจาะที่คลิปคลิปผมทำให้ดูครับแต่นี้คือเจาะยาวหน่อยแล้วก็เนี่ยครับลำมันจะออกมาแล้วเจาะประมาณ เบอร์ ถึงเบอร์สิบขึ้นไปผมจำไม่ได้ว่าเบอร์อะไรลำมันก็จะออกแล้วก็จะมีลำอีกมุมหนึ่งมันจะเป็นลำสองมุมเป็นรังเพลิงกับลำด้านหน้าตรงรังเพลิงก็ออกเหมือนกันนะครับแต่ผมเจาะอันนี้มันก็ออกมันก็ออกเป็นตามบ่างมันเลยนะถ้าเกิดใครทำถึงขอเกี่ยวปอกก็จะง่ายหน่อยคือแป๊บเดียวมันก็ออกแล้วครับแต่ผมทำทะลุผมก็เลย เจาะทะลุไปแล้วก็พูดถึงว่าเวลาของผมนะสูตรผมนะครับ วิธีของผมนะเวลาผมเจาะผมจะ ให้พื้นที่ลำครับมันให้ตัวได้หน่อยๆนะครับเพราะว่าเวลาเราอัดลำเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราไม่มีพื้นที่อัดลำไอ้ให้ตัวมันเลยนะครับบางทีเราเจาะมันมองเหมือนตรงนะครับเราเจาะตรงแต่ว่าลำเราครับคือ ผมจะบอกว่าไงลำเราครับบางทีอัดไปแล้วเรามองเข้าไปอย่างเงี้ยครับ เข็มกับรังเพลิงเอ้เข็มเข็มกับลำยังไม่ตรงกันเลยครับบางทีเข็มมันเวลามองเนี่ยครับมองเนี่ยครับ อ่ะ ให้เข็มกับลำมันตรงกันนะครับถ้าเกิดไม่ตรงกันนะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องสับแตกมั่งไม่แตกมั่งนะครับ เวลาอัดลำก็เนี่ยครับคือผมจะให้ลำมันให้ตัวได้คือโยกได้ขึ้นบนขึ้นล่างซ้ายขวาได้นิดๆแล้วเราก็มามองนะครับว่า เข็มเราอยู่กลางไหมเวลาอัดลำนะครับก็ให้มองนะครับมองมุมนี้นะครับผมไม่ได้ถ่ายคลิปตอนอัดลำด้วย ให้มองมุมนี้นะครับ ว่าเข็มอยู่กลางไหม แล้วผมคือผมจะเอาสไลด์ครับให้มาชิดที่สุดนะครับแล้วก็มองนะครับว่า อยู่ละอยู่กลางไหมแล้วก็ทิกเล็กๆนะครับ อ่ะแบ่งปันกันไปครับ พี่เห็นไอ้มุม มุมของอันนี้ไหมครับมันจะเป็นสะพานใช่ไหมครับคล้ายๆสะพานเห็นไหมครับด้านในอ่ะ ผมจะให้ เวลาผมเอาชิดๆนะครับจะให้มันเห็นมุมมุมเป็นสะพานโค้งนิดๆนะครับ และเข็มมันจะอยู่กลางเลยครับพอมองออกไหมครับให้เวลาชิดลำครับมันจะเป็นให้มันเห็นมุมมันหน่อยๆเป็นสะพานโค้งครับ อ่ะ มันก็จะกลางเลยนะครับเข็ม ประมาณนี้ครับแล้วก็ ทางขึ้นผมก็แต่ง แล้วก็เอาสายสายอ่อนบากอันนี้สายอ่อนแต่งขึ้น แล้วก็เรื่องตีแม็กผมยังไม่ได้ตีนะ อ่ะเดี๋ยวผมมาตีแล้วผมถ่ายคลิปให้ชมครับเพราะว่าตัวนี้ แล้วก็ทางขึ้น ว่าทางขึ้นคือ ทางขึ้นผมจะแต่งข้างหลังนะครับกับข้างหน้าหน่อยนึงเดี๋ยวผมลองดู น่าจะต้องข้างหลังกับข้างหน้านิดหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ วิธี การ แนะนำนะครับ ผมก็ทำประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็ ไม่มีอะไรลืมถ่ายคลิปไม่มีเวลาด้วยครับ พอดีทำรีบๆ ประมาณนี้ครับ เห็นเห็นไหมครับ มันจะมีมุมสะพานหน่อยๆครับ เอาให้มุมสะพานเท่ากันนะครับ ตัวนี้มันจะตัดนะครับ มันก็เลยเห็นมุมสะพานหน่อยเดียว เห็นข้างเดียวนะครับ เนี่ยครับให้เห็นมุมสะพานอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับ นี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับ อันนี้ก็ขอบคุณผู้ติดตามมากครับ เดี๋ยวยังไง ผมมาอัปเดตให้ชมครับ ตัวนี้รอตีแม็กครับ ก็ประมาณนี้ครับ